สวัสดีครับ พี่น้องเราอยู่กับ Channel coma Review นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ในช่วง Let's Talk กันนะครับ ช่วงนี้ผมไม่แน่ใจว่า <laughs> ช่วง Let's Talk เนี่ยเคยทำไปแล้วหรือเปล่านะ แบบสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่า เอ่อถ้ายังไม่เคยก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วกันนะครับ คือจริงๆมันไม่ใช่อะไรหรอก คือแบบเรื่องของเรื่องคือผม อยากทำรีวิวไอ้ตัวของเล่นชุดนั้นนะ ไอ้ Solid Scan b't X ชุดนี้ ใหม่อีกสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ คือชุดนี้ผมเคยทำรีวิวไปเมื่อสักประมาณสองปีได้แล้วมั้ง ตอนที่ได้ของไอ้ของเล่นชุดนี้มาใหม่ๆอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วทีเนี้ย เอ่อรู้สึกว่าตอนนั้นนะที่ทำมามันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลย เหมือนมันแสดงให้เห็นถึงความแบบชอบ <laughs> ของของเล่นชุดนี้เอ่อแล้วก็ไอ้ การ์ตูนเรื่องนี้ของผมแบบออกมาได้แบบ ไม่เยอะพอ <laughs> ก็เลยเออรู้สึกว่าเออทำใหม่ดีกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพอจะทำใหม่ก็เลย เออรู้สึกว่าเดี๋ยวทำแล้วทำเป็นเซตที่มัน ดูจริงจังขึ้นสักนิดนึงก็เลยขออนุญาตมาทำคลิปนี้ไอ้คลิป Let's Talk เนี่ย อ่าเป็นคลิปเหมือนเกริ่นของของเจ้าเจ้าเจ้าอีก คลิปรีวิวของเล่นชุดนั้นไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นการมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวการ์ตูนเรื่องนี้นะครับไอ้ การ์ตูนเรื่อง b't X เรื่องนี้เนี่ย การแบบเหมือนเป็นการปูพื้นคร่าวๆให้พี่น้องที่ยังไม่เคยชมที่เกิดไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่นะหรือ พี่น้องบางท่านที่ชมไปแล้วแล้วก็เป็นแฟนของเรื่องนี้ เหมือนกันแต่ว่าอาจจะลืมลืมไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยก็มามาเหมือนเป็นการคุยเล่าเล่าอะไรกันไปก็คือแบบ สามารถคอมเมนต์พูดคุยอะไรกันได้นะครับแบบมีอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมคงจำเนื้อเรื่องได้ไม่ไม่ไม่หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะนะเพราะว่า ดูไปนานมากแล้วรู้สึกแอนิเมชันมันตั้งแต่ปีเก้าสิบเจ็ดใช่ไหมแต่ว่าตัว comic มันอะนานกว่าอีก comic มันจะ เอ่อตั้งแต่ปีเก้าสิบหกหรือไงสักอย่างเนี่ยแล้วว่า คือบ้านเราเนี่ยเข้ามาตอนนั้นผมไม่ได้ไม่ได้ดูพศนะแต่ว่าจำได้ว่าอ่านครั้งแรกเนี่ยคือตอนนั้นผมอยู่ประมาณม หกมั้งแล้วก็อ่านไปตอนนั้นยังยังออกมาไม่จบเลยออกมาไม่กี่เล่มเองตอนนั้นอ่านของไพเรตของสำนักพิมพ์หมึกจีนอะไรเงี้ยรู้สึกซื้อไปสองเล่มมั้งแล้วก็ ต้องขึ้นมาเรียนต่อที่กรุงเทพนะครับก็เลยมาตามอ่านต่อที่เนี่ยแหละที่กรุงเทพซึ่งช่วงหลังเขาก็ มีสำนักพิมพ์สยามอินเตอร์ comic เนาะที่ทำออกมาแล้วเป็น พิมพ์แบบเหมือน จนจบเลยอะไรเงี้ยแบบถูกต้องตามลิขสิทธิ์เลยนะครับก็อันนี้ทั้งหมดจะเป็น collection ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับที่ผมมีอะไรเงี้ยก็คือ ซึ่งไอ การ์ตูนเรื่องอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น manga เอยหรือแอนิเมชันเอยอะไรเงี้ย น้อยมากนะครับที่ผมจะเก็บ ของ เป็น collection แบบนี้ <laughs> คือส่วนใหญ่ก็อย่างคาเมนไรเดอร์อะไรเงี้ยที่แบบเล่นอะไรเงี้ยก็จะเล่นแค่ตัวบางตัวเลยคือซื้อไม่ครบอะบางทีซื้อแต่พระเอกอะไรเงี้ยหรือว่า Transformer เองก็จะเลือกซื้อแค่บางตัวแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องก็จะไม่ได้ดูซึ่ง Transformer นี่ผมดูแค่สารภาพเลยนะคือดูแค่ Beast War กับ อ่า The Movie ของป๋าเบอย่างเดียวเลยนอกนั้นคือไม่ได้ตามเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็ไม่ได้เก็บด้วยคืออย่างของป๋าเบเนี่ยชอบชอบมากๆอะไรเงี้ยก็ ยอมรับเลยว่า <laughs> ใช้โหลดดูเอาอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ซื้อเป็น collection เก็บ แบบจริงจังอะไรมากมายแต่ไอ้เรื่อง B'T X เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ผม ชอบมากอ่ะชอบชอบแบบ จะเรียกว่าชอบมากเกือบที่สุดก็ได้นะคือมันเป็นติดระดับอันดับ top ๆเลยอ่ะของของความชอบอะไรเงี้ยคือ สำหรับพี่น้องที่ยังไม่รู้จักเนี่ย B'T X เนี่ยมันจะเป็นการ์ตูนที่มาจาก manga ใช่ไหมเออหรือ comic เนี่ย คือคนเขียนเนี่ยก็คือคุรุมาดะมาซามินะครับก็เขาจะเป็นคนเขียนคนเดียวกับ คนที่เขียนเซนเซย่า <laughs> เซนเซย่านี่ก็ทุกวันนี้ก็ออกมา ทำของเล่นออกมาแบบ สูบตังนักสะสมแบบเหมือนเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้นเลยอะ <laughs> เหมือนรีออกมาใหม่เรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ตัว B'T X เนี่ยเนื้อหามันอะไรเงี้ย ก็สนุกเป็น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 การ์ตูนที่สนุกมากๆเลยคือจริงๆอ่ะถ้าถ้าพูดตรงๆผมแอบชอบ B'T X มากกว่าเซนเซย่านะเพราะว่า ด้วยความที่ดีไซน์เอยแล้วก็เนื้อเรื่องเอยอะไรเงี้ยมันดู เอ่อมีเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเหมือนมันถูกใจมากกว่าแล้วมันดูมีการพัฒนาขึ้นมามากกว่าเซนเซย่าหน่อยอะไรเงี้ยอย่างเซนเซย่าเนี่ย มันจะ คอนเซปต์หลักมันจะเป็นเล่นเกี่ยวกับพวกตำนานเทพนิยายกรีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับก็จะมีแบบคนใส่ชุดเกราะสู้กันแล้วก็ตัวเนื้อเรื่องหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเหมือนเป็นการที่แบบ ให้ตัวเอก อัพพลังขึ้นเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับซึ่งเนื้อเรื่องมันส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ เป็นการเอาชนะ ตัวเองให้ได้อะไรเงี้ยซึ่ง จริงๆคือถึงมันจะมีกลุ่มบอยแบนด์ของมันอะไรเงี้ยแต่เท่าที่สังเกตดูอ่ะถ้าพี่น้องจะลองจะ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 สังเกตอะ คือแต่ละคนมันก็จะแบบเหมือนเข้าปราสาทสิบสอง เข้าปราสาทสิบสองราศีเนี่ย มันก็จะแยกกันไปใช่ไหมมันจะไม่ร่วมมือกันต่อสู้อะไรเงี้ยแต่ B'T X เนี่ย มันจะต่างกัน B'T X เนี่ยมันจะเล่าเนื้อเรื่องที่คอนเซปต์หลักเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจความ มิตรภาพของคู่หู ซึ่งไม่ใช่คนกับคนด้วยอย่างเพียงอย่างเดียวแต่จะเป็นตัวหลักของเรื่องก็จะเป็นตัว บิดบีดหรือบิดเนี่ย กับตัว donor ก็คือ donor ก็คือตัวคนที่ขี่มันคนที่ขับมันอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยคือจริงๆตัวบิดเองมันก็ในเรื่องมันจะเป็นชีวจักรกลใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันก็เป็นเหมือนตัวแทนของของคนเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเรื่อง Beat X เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ดีมากที่มันเอาไอ้ จุดจุดตรงเนี้ยมามา มาเขาเรียกอะไรมาเหมือนมามามาเล่นเป็นหลักอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสไตล์การ์ตูนโชเนนนะไอ้เรื่องมิตรภาพมิตรภาพอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าอย่างเรื่องเนี้ยมันณตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าดูแล้วมันให้ความรู้สึกแบบเออมันชัดมันชัดมากๆอะไรเงี้ยอย่างช่วงแรกเนี้ยตัว B'T X ไอตัว B'T X อ่ะกับไอตัวเทปเป้ที่เป็นพระเอกเนี่ยช่วงแรกมันเจอกันด้วยความบังเอิญใช่ไหมแล้วก็ต่างคนก็จะต่างแบบยังไม่โอเคอะไรกันอยู่อะไรเงี้ย แต่ว่าพอเปิดใจให้กันได้แล้วอะไรเงี้ยมันก็จะดึงเหมือนเป็นการดึงศักยภาพของ ตัวเองอะไรเงี้ยให้มันโผล่ให้มันให้มันอัพขึ้นมาได้อีกอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนื้อเรื่องจริงๆสนุกมากคือผมอยากจะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังเหมือนกันแต่กลัวจะคลิปมันจะยาวนะครับยังไงพี่น้องลองไปหาดูแล้วกันแต่ว่าเนื้อเรื่องหลักๆอ่ะ คร่าวๆเลยที่คร่าวๆมากๆเลยก็คือพระเอกเนี่ยมันตามไปช่วยพี่ชายที่เป็นอัจฉริยะ มันจากจักรวรรดิจักรกลอะไรเงี้ย คือจักรวรรดิจักรวรรดิจักรกลเนี่ยมันมันจับพี่ชายมันไปเพื่อที่จะแบบเหมือนไปสร้างบิดบิดบิดสุดยอดอะ ขึ้นมาอะไรเงี้ยคือมันจริงๆมันมีบิดตัวนั้นอยู่แล้วแต่ว่ามันคุมบิดตัวนั้นไม่ได้แล้วไอ้ไอ้ตัวพี่ชายของ เทเป้เนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอะไรเงี้ยนะก็คือเขาก็เลยตามตัวเหมือนลักพาตัวไปเลยอะไปไป ไปเพื่อที่จะ ทำให้ไอ้บิดตัวนั้นมันสมบูรณ์อะไรเงี้ยซึ่ง ตัวเทเป้ที่เป็นน้องชายเนี่ยมันก็เลยต้องตามไปช่วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็เนื้อเรื่องก็จะมีการผูกเกี่ยวกับแบบ ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนู่นนี่นั่นเข้าไปเยอะแยะอะไรเงี้ยอย่างตัวบิดเองเนี่ยจริงๆอ่ะบิดอ่ะมันมาจาก คือเขาผูกเนื้อเรื่องแบบว่าบิดเนี่ยจริงๆมันที่ชื่อของบิดที่มามันมาจากตัวอ่า เหมือนตัว B สี่ตัว <laughs> คือมันจะมีบิดเนี่ยมันมีเป็นอ่า brain อ่า blood อ่า bravery แล้วก็ battler อะไรเงี้ยมันเป็นเป็นคำนิยามรวมรวมกัน ในการใช้เรียกบิดอะไรเงี้ยคือแบบอย่าง มันมีสมองเป็นของตัวเองใช่ไหมมันจะมีความกล้าหาญเป็นนักรบแล้วก็ blood เนี่ยก็คือมัน ตัวมันอะ เป็นสร้างมาเป็นหุ่นยนต์แต่ว่าสิ่งที่จะขับเคลื่อนตัวมันเองได้คือมันต้องใช้เลือดของคนขับเป็นการเป็นการปลุกชีวิตอะเป็นการให้ชีวิต บิดอะไรเงี้ยแล้วก็บิดแต่ละตัวที่ได้เลือดจาก ตัวเจ้านายของตัวเองเนี่ยก็จะซื่อสัตย์กับเจ้านายคนนั้นไปตลอดเลยอย่างเงี้ยซึ่งตัวเทปเป้เนี่ย มันมาบังเอิญปลุก X ที่โดนทิ้งไว้ตอนนั้นคือ X มันทรยศ ตัวเจ้านายของ X เนี่ยมันทรยศ องค์กรใช่ไหมแล้วก็หนีไปอะไรเงี้ยแล้วก็ ตัวตัวองค์กรก็ตามล่าแล้ว X เนี่ยมันมันเหมือนประมาณว่าโดนจับแล้วก็มาทิ้งไว้ในกองขยะอะไรเงี้ยมันก็แบบเครื่องก็ดับไปอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนเทปเป้กลับมาอีกทีเนี่ยด้วยความบังเอิญเลือดของเทปเป้ไปโดนตัวของ X เข้าก็เลยทำให้แบบ X ตื่นขึ้นมาแต่ว่าตอนแรก X เข้าใจผิดนึกว่าเป็นเลือดของเจ้านายอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆคือเทเป้เนี่ยเขาเคยแบบมีอีเวนต์ไปช่วยเหลือเจ้านายของไอตัว X เข้าอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเลือดแล้วเจ้านายของ X เนี่ยก็เลยถ่ายเลือด ให้ให้เทเป้เป็นการช่วยชีวิตซึ่งแล้วเทเป้ก็เลยแบบเหมือนในเลือดของเทเป้มันก็จะมีเลือดของไอตัวคาเรนตัวเนี้ย น้องคาเรนเนี่ยสิงเอ้ยเหมือนพี่สิง <laughs> คาเรนผสมอยู่อะไรเงี้ยพอมันมันไหลโดนตัว X เข้ามันก็เลยเหมือน X ก็ฟื้นขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ยตอนแรกมันก็จะโกรธโกรธหน่อยหงุดหงิดหงุดหงิดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เหมือน ช่วงแรกนะช่วงแรกของเรื่องก็จะแบบเหมือนประมาณว่าก็ ยอมรับ นับถือในความมุ่งมั่นของไอตัวเทเป้อะไรเงี้ยก็จะไป ยอมร่วมมือไปช่วย พี่ชายด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า ความสัมพันธ์มันก็จะยังแบบเหมือนอีหลักอีเหลือหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนประมาณว่าตอนแรกมันก็เหมือนจะโอเคกันแล้วนะแต่ว่า เออเหมือนตัวเทเป้เองก็ยังไม่ได้มอง X เป็นเพื่อนจริงๆเหมือนเป็นคู่หูที่ไว้วางใจได้จริงๆก็คือมอง X เป็นแค่เหมือนประมาณเป็น เป็นอาวุธสงครามหรือเป็นเครื่องมือในการใช้งานของคนอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยจะยังแบบปลุกอ่าเหมือนปลุกเขาเรียกอะไรปลุก ประสิทธิภาพของ X ขึ้นมาแบบที่แท้จริงไม่ได้เลยไม่ไม่เท่ากับตอนที่คาเรนใช้อะไรเงี้ย เอ่อแต่ว่าพอมี มีปมอะไรเงี้ยมันเขาเรียกอะไรมีอีเวนต์อะไรขึ้นมาเงี้ยทำให้แบบมันแบบสามารถเปิดใจกันได้อะไรเงี้ยตัว X มันก็ สามารถแบบเหมือนดึงพลังที่แท้จริงมาได้แต่ว่าซีซั่นแรกไอ้ช่วงแรกเนี่ยมันก็จะจบไปตรงที่ X มันเหมือนมันตายแหละ <laughs> คือแบบมันพังอะไรเงี้ยไปแล้วก็พอขึ้นซีซั่นใหม่อะไรเงี้ยในในแอนิเมชันมันก็จะเหมือนประมาณว่ามันโดน เอ่อสร้างขึ้นมาใหม่แล้วคราวนี้ตัวเลือดเลือดที่ใส่ไว้ในอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Break Heart เนี่ยคราวนี้เทเป้จะเป็นคนที่ให้เลือดเองเลยคราวนี้เลือดก็จะกลายเป็นในตัว X เนี่ยก็จะกลายเป็นเลือดของเทเป้แหละก็กลายเป็นว่า X ก็จะกลายเป็นคู่หูที่แท้จริงของเทเป้แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เนื้อเรื่องก็จะเดินดำเนินเรื่องต่อไป จนจบเลยอะไรเงี้ยซึ่งในเนื้อเรื่องในแอนิเมชันกับใน manga มันจบไม่เหมือนกันในแอนิเมชันเนี่ยจะจบอ่า เศร้ากว่าคือในแอนิเมชันเนี่ยมันจบคืออันนี้ <laughs> อันนี้ spoil เลยแล้วกันนะเพราะมันยี่สิบกว่าปีแล้ว <laughs> เออคือแบบคง ไม่น่าจะเป็นไรใช่ไหม <laughs> นะครับแอนิเมชันเนี่ยคือแบบตอนสุดท้ายคือทุกคนตายหมดเลยอะไรเงี้ยคือมันสละชีวิตในการโค่นไอตัวบิดลาฟาเอโลอ่ะตัวร้ายอ่ะบิดสุดยอดนั่นนะลงอะไรเงี้ย ก็เลยทุกคนตายกันหมดเลยเพื่อนเพื่อนอะไรเงี้ยตัวพระเอกตัวเอกอะไรเงี้ยตายหมด แต่ใน manga เนี่ยอาจะจบอีกแบบนึงคือใน manga เนี่ยทุกคนมันจะออกไปสู้กับบิดลาฟาเอโลที่ นอกนอกโลกอ่ะ ใน ในจักรวาลอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยตอนเอาชนะได้แล้วตอนสุดท้ายตอนต้องกลับมาเนี่ยก็คือ เหมือนสภาพของบิดมันไม่สมบูรณ์แล้วอ่ะคือจริงๆบิดเนี่ยมันมีความสามารถคือคนที่เข้าไปคนที่นั่งขี่มันอยู่เนี่ย มันจะโดนอ่าเหมือนพลัง ม่านพลังคอยปกครองปกเหมือนคุ้มครองอะไรเงี้ยซึ่งมันจะบอกเราตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะเหมือน ตอนที่เทเป้นั่งอยู่บน X เนี่ยคือจะลงลาวาก็ได้ลงน้ำลึกขึ้นอวกาศอะไรเงี้ยได้หมดเลยแต่ว่า ไอตอนช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยเหมือนมันมันมันสู้กันจนบิดมันโทรมไปแล้วอะมันพลังมันไม่เหลือเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยการจะลงฝ่าชั้นบรรยากาศกลับมาที่โลกเนี่ยมันเลยกลายเป็นเรื่องของการแบบ เหมือน ก็คือเหมือนเสี่ยงตายแล้วคือแบบมันไม่สามารถที่จะแบบ เอ่อ คุ้มครอง donor ที่เป็นคู่หูได้แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งในของ manga เนี่ยจบคือ X อ่ะน่าจะน่าจะตายไปเลยก็คือพังไปเลยแต่ว่าตัวเทปเป้กับตัวพี่ชายเนี่ยรอดกลับมาที่เกาะคามุยที่เป็นบ้านเขาได้แล้วก็พวกบรรดาเหล่าๆไอ้ตัวคู่เขาเรียกอะไรเหมือนพวกเพื่อนๆเขาอะไอ้พวกจตุรเทพคนอื่นอ่ะ อันนั้นก็อาจจะตายด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าตอนสุดท้ายเขาเราไม่ได้พูดถึงไอ้ตัวเขาสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าบิดของแต่ละคนก็แบบพังหมดแล้วอ่ะมันเหมือน ลงมาก็เสี่ยงเสี่ยงกันไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับก็อันนี้จะเป็นในเรื่องคร่าวๆนะครับทีนี้มาดูเรื่อง collection ที่ผมมีกันนะครับของเจ้าตัว b't X เนี่ยผมจะมีทั้งเวอร์ชันที่มันเป็นไอ้ manga manga เนี่ยผมจะมีสองแบบนะก็คือล็อตแรกเนี่ยจะเป็น อันนี้ จะไม่ใช่ของลิขสิทธิ์มันจะเป็นอ่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดไอ้นี่แป๊บ อ่า อันนี้จะเป็น เล่มหนึ่งถึงเล่มหกเนี่ยผมไปซื้อเป็นของค่าย New Project นะครับมันจะเป็นสำนักพิมพ์ไพเรตที่ ดังระดับหนึ่ง <laughs> ของสมัยก่อนอะไรเงี้ยก็คือซื้อไปหกเล่มจริงๆชุดแรกที่ผมมีอ่ะผมมีอยู่สองเล่มที่อยู่ที่ปัตตานีอ่ะมันจะเป็นของหมึกจีนอันนั้นจะเป็น ทำออกมาแค่สองเล่มมั้งแล้วก็เล่มอื่นๆก็ไม่ได้ทำแล้วก็จะมี New Project เนี่ยทำออกมาอีกถึงเล่มหก แล้วก็น่าจะหยุดเลยเหมือนกันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้มีต่อแต่รู้สึกว่า ของ New Project เนี่ยเขาจะทำถึงช่วงที่ X มันได้อัปเกรดแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยชุดเกราะของไอตัวเทปเป้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็อันนี้ไปอ่าก็ของ New Project จะซื้อถึงเล่มหกแล้วทีเนี้ยหลังจากนั้นก็คือสยามอินเตอร์ comic เขาก็จะไปซื้อลิขสิทธิ์มา พิมพ์ต่อซึ่งใช้เวลานานเหมือนกันกว่าจะพิมพ์จบเหมือนกันนะรู้สึกอะ ตั้งแต่ตอนนั้นผมมาเรียนมหาลัยแล้วรู้สึกตอน ดูตอนเอ่อเล่มจบเนี่ยมันก็เรียนเกือบจบแล้วหรือไม่อาจจะเรียนจบไปแล้วด้วยซ้ำอะไรเงี้ยนะฮะก็จบที่เล่มสิบหกนะก็คือเล่มอวสาน ซึ่งไอตัว ของสยามอินเตอร์ comic เนี่ยผมก็แอบรู้สึกว่าเออเสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้ซื้อช่วงแรกๆไว้ตอนนั้นคือคิดว่ามีเล่มหนึ่งถึงหกแล้วก็ไม่ต้องซื้อเล่มอื่นแล้วไง ปรากฏว่ารู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าชุดเท่าไหร่ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวอาจจะมีโอกาสอาจจะ หามาเก็บเพิ่มอีกอะไรเงี้ยนะครับไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขาจะรวมแพ็ค อ่าเป็นชุดแล้วหรือเปล่า อาจจะยอมเหมาซื้อเป็นมือสองมาทั้งชุดก็ได้แล้วทีนี้อย่างที่สองก็คือจะเป็นเวอร์ชั่นอ่าอันนี้นะครับเป็น วี ซี ดี วี ซี ดี นี่ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นของบริษัทไทก้ามั้งอันนี้แต่ว่าอันนี้ตัวนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ มันผมไปได้เป็นแบบของที่พี่เขาให้มาตอนสมัยฝึกงานตอนนู้นเลยตอนฝึกงานช่องเก้าอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาให้มานะครับทั้งชุดมันยี่สิบแผ่นนะจบราคาเต็มมันอยู่ สองพันสี่ร้อย แต่รู้สึกว่าขายจริงไม่ถึงหรอกมั้ง แต่ว่าก็เนี่ยได้ผมก็ได้มาทั้งชุดเลยคือมันยี่สิบแผ่นนี้มันก็รวมทั้ง b't X แล้วก็ b't x Neo เลยนะครับก็คือจบคือแอนิเมชันจะแบ่งเป็นสอง ช่วงเนาะก็จะเป็นช่วงแรกที่ ก่อน X Upgrade แล้วก็ตอนหลังก็จะเป็นภาค Neo ก็จะเป็น ช่วงที่ เปลี่ยนร่างไปแล้วเหมือนพลังเพิ่มมากขึ้นไปแล้วตอนได้มารู้สึกว่ามันจะมีแผ่นเสียด้วยคือเปิดไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็ไปตามหาที่ สะพานเหล็กยังโชคดีที่ตอนนั้นสะพานเหล็กมันยังมีขายอยู่แยกแผ่นอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาแต่ว่าณตอนนี้ไม่ได้ลองเปิดดูนานแล้วไม่ทราบว่ามันจะมีอันเป็นไปแล้วหรือยังนะ <laughs> คือแบบ มันน่าจะเปิดไม่ได้แล้วมั้งที่บ้านก็ไม่มี เครื่องเครื่องเปิดแล้วแล้วก็ไอตัว โน้ตบุ๊กก็เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ไม่ได้มีไอตัวนี่แหละไม่ได้มีตัวช่องใส่ซีดีแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะเก็บเป็น collection เอานะครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในพวก Google อะไรเงี้ยมันยัง search หาดูได้ไหมนะที่เป็นไฟล์อะไรเงี้ยน่าจะยังพอหาได้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าคุณภาพภาพก็จะ ไม่ได้คมชัดมากมั้งเพราะว่ามันน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ทำไว้นานแล้วนะครับ อ่าอย่างที่สองอันนี้อันนี้อย่างที่หนึ่งใช่ไหมอันนี้อย่างที่สองใช่ไหมอย่างที่สามใน collection ที่มีก็คือไอ้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็น candy toy ได้ไหม <laughs> คือมันจะเป็นเหมือนของเล่นแถมขนมอ่ะเอออันนี้จะเป็นถุงละห้าบาทเองสมัยก่อนผมจำได้ว่าผมไปซื้อตอนสักมาปีหนึ่งมั้งตอนนั้นนะเรียนอยู่เนี่ยแล้วไปเดิน เอ่อสำเพ็งสำเพ็งใช่ไหมเขาเรียกสำเพ็งป่ะ พหุรัตน์สำเพ็งอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วมันจะมีร้านขายขนมอะขนมถุงอะไรเงี้ยแล้วแบบเดินเข้าไปคือเมื่อก่อนผมเที่ยวอะไรแปลกๆกันนะ <laughs> เดินแบบเจอแล้วมันเหมือนเออเข้าไปหันเห็นพอดีหน้าซองมันเขียนรู้สึกเป็นรูป บิทเอ็กซ์ เลยมั้ง ก็เลยแบบเอ้ยมันเหมือนเหมือนมันจะมีโชว์ด้วยโชว์ของไอตัวข้างในถุงด้วยเออแล้วแบบรู้สึกมันเป็นตัว บิทเอ็กซ์ ก็เลยแบบ เออซื้อเหมาเข้ามาเลยรู้สึกตอนนั้นมันไม่กี่บาทเองมัน เอ่อเป็นถุงใหญ่ๆอะไรเงี้ย ก็คิดว่ามันจะได้ครบอะไรเงี้ยตอนนั้นคือยังไม่รู้ว่ามันมีกี่แบบอะไรเงี้ยนะแต่ว่าพอซื้อมาปุ๊บปรากฏว่าแกะออกมา มันก็จะเป็นซ้ำๆกันเลยมันจะมี ไลโดกับมี X เนี่ยที่ผมคือผมได้มาสองแบบอะแค่ไลโดกับมี X แล้วก็ไลโดกับ X อีกเพียบเลย <laughs> แล้วก็ทีนี้ ไอตัวอื่นที่ไม่ใช่ไลโดกับ X ก็จะเป็นอ่าซอยนะครับก็อยู่ในชุดเดียวกันอะไรเงี้ยมาก็ เลยเลยตอนแรกแรกเลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะมีสองแบบมั้งแต่ว่าพอหลังจากนั้นเหมือนในเพจในอะไรเนี้ยเขามาถ่ายรูปให้ลงลงให้ดูกันอะไรเงี้ยรู้สึกเหมือนมันจะมีตัวเชอแตมที่มันเป็นหงแดงนั้นด้วยอะไรเงี้ยอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าคือที่แน่ๆสัตว์อ่าตัวสี่เทพพิทักษ์เนี่ยมีไม่ครบแน่นอนเพราะตัวเต่าตัวแม็กอะมันมันไม่มี นะครับก็จะมีแค่สามตัวแต่ผมอะมีแค่สองตัวเองแล้วที่จริงไอตัวเวอร์ชันไม่ทำสีเนี่ยยัง ตัวนี้คือผมทำสีไปแล้วนะคือตอนแรกมามันเป็นสีเดียวเลยไอตัวนั้นอะไปเก็บใส่ถุงไว้ที่ไหนก็ไม่รู้หายไปแล้ว <laughs> เซ็งเลยก็เลยเหลือแค่สองตัวเองนี่ตัว X ตอนแรกมันจะเป็น ไม่สีน้ำเงินก็สีเหลืองอะไรเงี้ยละมั้งอันนี้มาทำสีใหม่เป็นสีทองผมทำเป็นเวอร์ชั่น ภาค Neo นะครับเพราะว่าตอน เอ่อตอนที่ทำอ่ะรู้สึกดู detail แล้วมันน่าจะเป็นของ Neo มากกว่าเกาะเทปเป้ด้วยแล้วก็ไอตัว เนี่ย detail ของ X เนี่ยมันน่าจะเป็นภาค Neo แต่ว่าเนี่ยไปใช้สีไอ ของยี่ห้อไอตัวเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่พ่นมาแล้วมันสีมัน drop ไปแล้วเดี๋ยวสงสัยจะได้เวลาทำสีใหม่อะไรเงี้ย นะครับก็เลยแบบดู drop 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 มองๆไปเลยอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ใช่สีคนไทยด้วยนะสีของญี่ปุ่นเลย ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวจะดูไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะนะครับเนี่ย ก็จะ drop drop ไปหน่อย กลายเป็นของหายากไปแล้วตอนนี้แบบดู หาซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ แล้วก็ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นไลโดไลโดเนี่ยสีโอเคอยู่ ทำพร้อมกันแหละแต่ว่าตัวไลโดใช้เป็นสี metallic blue สีไม่หมองไม่อะไรเลยสวยกว่าตัวนู่นด้วยเห็นไหม แล้วก็ตรงท้องก็ทำเป็นสีฟ้าก็เอาตัวไอ้สี metallic ผสมเงินไปหน่อยนึงแล้วก็ระบาย นะครับตัวรอนก็เอ้ยหลงหลงผมชอบเรียกรอนอยู่เลยเพราะว่าไปชินกับตอนในหนังสือการ์ตูนสมัยนู้น ก็จะ ระบายไปตอนนั้นยังไม่พ่นยังไม่พ่นเคลียร์ด้านด้วยนะทำสี model ช่วงแรกๆมั้ง นะครับก็จะประมาณนี้ เออเป็นของเล่นในความทรงจำมากนะสองตัวนี้เนี่ยคือแบบเหมือนเสียดายอยู่เหมือนกันที่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยหาให้เจอไอ้ถุงนั้นนะ นี่เมื่อกี้ให้แฟนช่วยหาก็หาไม่เจอ นะครับประมาณนี้แล้วก็ หลักๆเลยไอ้ก็คือชุดข้างหลังชุดนั้นน่ะเดี๋ยวผมจะทำใหม่ เพราะจริงๆผมเคยทำไปแล้วให้ให้ให้พี่น้องได้ชมแล้วมีคลิปมีคลิปในนี้ไม่ทราบว่าได้เข้าไปชมกันบ้างหรือยัง แต่ว่าตอนนั้นน่ะถ่ายอ่ะก็คือกล้องมันก็จะชัดน้อยกว่านี้หน่อยแล้วก็เออเหมือนลูกเล่นอะไรมันไม่ค่อยมีมันผิด concept ช่องใช่ไหมอย่างช่องผมมันต้องแบบ เอ่อคลิปแต่ละคลิปมันต้องยาวๆ <laughs> แล้วก็ พร่ำเยอะๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็แบบเหมือนเล่าความรู้สึกของของล่งของเล่นแต่ละตัวแล้วก็อธิบายว่ามันมียังไงเอาให้ละเอียดอะนะครับก็เลยตั้งใจว่าจะทำไอ้ตัวนั้นใหม่อีกทีนึงแต่ว่า ทีเนี้ยก็เคยเป็นที่มาของไอ้คลิปนี้แหละที่ว่าที่ว่าจะทำตัวนั้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับก็ชุดนั้นจะเป็นชุด solid scan kit b't X นะครับ อ่ะดูกล่องใกล้ๆ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะไปให้ดูอีกทีตอนมันตอนมันทำแบบ จริงจังนะ เดี๋ยวดูคร่าวๆไปก่อนตัวนี้จะเป็นงานของค่าย takara นะครับไม่ใช่บันไดนะแบบเออตอนแรกผมก็แปลกใจเหมือนกันเข้าใจมาตลอดว่าเป็นของบันไดอะไรเงี้ยแต่ว่า มันเป็น feel แบบ เอ่อ คล้ายๆจะบอกเป็นพลาสติก kit เลยก็ไม่เชิงเท่าไหร่คือมันเป็นลูกเล่นลูกเล่นแบบ ให้แผงมาประกอบเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนทำละเอียดผมจะให้ดูแผงพวกนี้ด้วย คือมันเหมือนเราต้องตัดชิ้นส่วนออกมาประกอบบางส่วนอย่างเช่นแขนขาเนี่ยปีกอะไรเงี้ยเอออาจจะต้องประกอบเองแต่ว่า แล้วก็เป็นส่วนของชุดเกราะที่จะใส่เนี่ยก็ตัดมาประกอบใช่ไหมแต่ว่ามันไม่ได้แบบถึงกับขั้นเป็นเหมือนกันดั้มที่ว่าเราจะต้องแบบประกอบขึ้นมาทั้งตัวเลยอันนี้มันเหมือนกับจะให้โครงตัว บิดมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีให้ donor มาตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นให้เป็นตัวเทปเป้มานะครับแล้วก็เหมือนให้เรามาประกอบเอาแล้วก็มันจะมีลูกเล่นไฟ กระพริบได้ เป็นลูกเล่นที่แบบเหมือนไฟกระพริบจาก Break Heart อะในตัวของของบิดแต่ว่าตัวนี้ผมได้มาเป็นมือหนึ่งเลยนะจากสะพานเหล็กเมื่อประมาณสักสองปีที่แล้วอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ตัดแผงเลยอะคือแบบมาต้องมาทำใหม่เลยเป็นคือผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นของเล่นมือหนึ่งแหละแต่ว่าไอ้ฐานที่เขาใส่มาข้างในอกเนี่ยมันเน่าคาตัวมาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ วงจรไฟเลยเสียซึ่งเสียดายมากผมแต่ก็ยังไม่มีแผนจะซ่อมนะก็คือเก็บมันไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าคือไม่รู้ว่าถ้าไปซ่อมมาแล้วอ่ะมันจะมีผลเกี่ยวกับไอ้เรื่องความถลงถลอกหรือไอ้ ตัวชิ้นมันจะเสียหายไหมอะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจตรงนั้นเลยเพราะไม่มีความรู้เรื่องกับเกี่ยวกับซ่อมไฟอะไรอย่างนี้เลยก็เลยแบบ ยังชั่งใจอยู่ว่าจะซ่อมดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งถ้าไม่ซ่อมก็อาจจะไม่เป็นไรเพราะ ผมก็เก็บเป็นคือยังไงก็ไม่คิดจะใส่ฐาน เล่นมันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ไม่มีเวลาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้มันก็เน่าอีกอะไรเงี้ยมันก็พังอีกอะไรเงี้ยก็เก็บเป็น action figure ดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันของเก่าด้วยมัน เกิดถ้ามัน มีการซ่อมแล้วมันเสียหายขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาจากไหนได้ง่ายๆอีกตัว X นี่จริงๆผมเคยซื้อมาแล้วทีหนึ่งตอนที่อยู่ ตอนมันออกมาแรกๆนะครับแต่ว่าเนี่ยคือชุดนี้ผมไม่ได้มาใหม่ อีกสี่ตัวเลยก็ครบเลยของของตัวที่มันเป็นอย่างเงี้ยคือชุดนี้เนี่ยมันออกมาทั้งหมด จริงๆไม่ใช่มีแค่อันนี้นะของเล่นของ B'T X เนี่ยมันจะมีตัวนี้แล้วก็จะมีชุด ที่มันเป็นชุดใหญ่กว่านี้ตัวนั้นจะออกเป็น X ตัวเดียวนะครับจะเป็นตัวเบลเลอร์เลยอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีชุดที่มัน drop กว่านี้หน่อยที่จะเป็นชุดที่มันเป็นคนมันมีมันมี donor มาคู่กับบิทนี่แหละแต่ว่าตัว action ตัวตัว figure อ่ะ เหมือนมันจะไม่ใช่ action figure คือมันจะขยับได้ไม่ไม่เยอะ อาจจะไม่ได้เลยมั้งอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เออ อะไรอ่ะเหมือนเหมือนเหมือน อ่าลูกเล่นประกอบร่างไม่มีแล้วก็ เหมือนเอาแต่ว่าแต่ว่าข้อดีข้อเสียข้อเสียคือไอ้ไอ้จุดขยับกับการประกอบร่างเนี้ยลูกเล่นตรงเนี้ยไม่มีใช่ไหมแต่ว่ามันข้อดีคือมันสามารถแบบ มันออกมาเยอะออกมาหลายแบบตัวพวกตัวประกอบประกอบอะไรเงี้ยออกมาค่อนข้างเยอะอยู่อะไรเงี้ยนะครับก็ ก็ตรงนั้นก็เจ๋งเหมือนกันแต่ว่าอย่างไอตัว Max ไอที่มันเป็นสเกลไอตัวเต่าอะสเกลใหญ่ๆเขาก็ออกมาเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นสเกลที่มันไม่ลงตัวนะมันก็ตั้งแบบว่าดูขำๆอะไรเงี้ยผมเลยไม่ได้เก็บชุดนั้นมัน มาสนใจชุดนี้มากกว่าเพราะชุดนี้เนี่ยดูมันกลางโป่งกลางปีกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับดูโอเคหน่อย อ่าประมาณนี้อันนี้ก็คือจะเป็น collection ทั้งหมดแล้วนะครับที่ของผมมีอะไรเงี้ยเดี๋ยว ยังไงพี่น้องมารอชมไอ้ชุดนั้นเอ่อได้นะครับเดี๋ยวเนี่ยจะเป็นคลิปหลังจากนี้แหละช่วงนี้พอดีแบบเปลี่ยนบรรยากาศจาก Transformer นิดนึงอะไรเงี้ยพอดีจบ ตัวภาค Beast Machine ที่ที่มีอยู่อะไรเงี้ย ไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็ก่อนจะไปขึ้นของภาคที่มันเป็น อ่า Beast War ของภาคญี่ปุ่นเนี่ย เดี๋ยวยังไง มาทำบิตขออนุญาตไปทำ B'T X ให้ชมกันอีกสักทีหนึ่งก่อนนะครับให้แบบละเอียดละเอียดอะไรเงี้ยเผื่อมี พี่น้องที่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยจะได้เข้ามาชมได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันจนจบเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมครั้งแรกนะครับถ้าชอบอะไรเงี้ยผมฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนช่องช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวยังไงคราวหน้าจะมีคลิปคราวหน้าจะมีคลิป b't X เลย <laughs> เอา X มาให้ชมก่อนเลยแหละเดี๋ยวต่อจากนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับก็ยังไงฝากพี่น้องมาติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายครับ